ขอเชิญท่าน ได้ดูได้ชม เนี่ยถังตู้เย็นนะ ตู้เย็นเก่าๆที่เสียแล้ว เจาะรูให้น้ำมัน ไหลออกได้ แล้วก็ดินมาใส่ให้เต็ม เดี๋ยวให้ดู ต้นออดิบ หรือว่าต้นคูณ อันนี้นำตอนแรกอยู่ในกระถางเล็กๆต้นเล็กๆพอ แตกแขนงแล้วก็ย้ายมาใส่ในตู้เย็นเนี่ย ในถังตู้เย็นเนี่ยประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยโตขนาดนี้เลย ออดิบเนี่ยกิน ปอก ลอกลอกเปลือกออกอะ ลอกเปลือกออก กินดิบๆหรือว่าจิ้มน้ำพริก หรือเอาไปทำแกงแกงส้มแกงอะไรได้ แต่ถ้าคนที่ ดีกว่าอยู่เฉยๆแบบของ ของเก่าๆเรามีที่ที่น้อยๆ ที่ดิน ข้างบ้าน ที่ข้างบ้าน เนี่ยปลูกไว้ทานไว้กิน เนี่ยดูเนี่ย ออดิบ เนี่ยต้นเล็กๆเนี่ยใส่กระถางไว้ก่อน เราใส่กระถางไว้ เดี๋ยวโตขึ้นโตขึ้นแล้วตัด ตัดก้านมันเนี่ยลอกก้านมันเอาก้านมาลอกกินนี่ยังโตไม่เต็มที่ มีมีต้นต้นเล็กๆแตกแขนงในกระถางอ่ะ นี่ถ้าเรามีตู้เย็นหรือมีอะไรกว้างก็ ย้ายออกมาไปไป ไปไปใส่อีกกระถางหนึ่งมันจะแตกออกมาอีก โหมันงามมากเลย นี่ขนาดว่ายังไม่ แค่ อาทิตย์สองอาทิตย์ นะอันอันใบใหญ่อ่ะเป็นเดือนแล้ว อันอันเล็กๆอ่ะ เดี๋ยวออดิบ เนี่ยตัวนี้นานแล้วเนี่ย ตัวนี้นานแล้วออกเยอะแล้วเนี่ย เออ ใส่กระถางไว้ ตัวนี้หลายเดือนเลยเนี่ย แยกออกไปได้หลายแล้ว เนี่ยกระถางนี้เป็นปีแล้วเนี่ย เนี่ยเป็นปีแล้ว อันนี้ปีกว่าแล้วด้วย อย่างงามมากเลย เดี๋ยวตัด ถ้าขยันก็ตัดก้านไว้ลอกไปกินมันพริกกิน พอไม่ได้ตัดก็เนี่ยมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วสุดท้ายก็ เปลี่ยนก้านใหม่ก็เสียไปเปล่าๆเนี่ยมีมีต้นเล็กๆที่จะตอนได้ ย้ายได้อีกย้ายไปใส่กระถาง เนี่ยย้ายต้นเล็กๆนี่มีต้นเล็กๆอีกหลายต้นเลยมันขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยงามมากเลย เนี่ยปลูกไว้ ไม่ต้องไม่ต้องใส่แล้วมากเอาดินใส่ไว้แล้วก็ ถ้าเจอปุ๋ยขี้วัวหรือว่า ขี้ไก่หรือ บางบางกระถางก็ไม่ใส่มันงามดี นี่ให้ทุกท่านที่ อยากจะทำ ออดิบหรือต้นคูณปลูกตรงไว้กินงามดีไม่ต้อง ไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องอะไรมากรดน้ำวันละครั้งสองครั้ง บางวันก็ รดให้มัน บางวันก็ไม่ได้รดอย่าปล่อยมันแห้งก็แล้วกันเพราะต้นออดิบมันชอบน้ำนะ นี่มันชอบน้ำเนี่ยกระถางตู้เย็นเก่าๆมานอน ยาวถ้าเราใส่กระถางธรรมดามันที่มันน้อยแคบไป เห็นแบบนี้ที่มันกว้างเลย มันได้ดินเยอะก็ เดี๋ยวจะมีอะไรจะมาถ่ายให้ชมอีกในวันนี้ก็ มาเสนอให้ท่านได้ชม เท่านี้ก่อน